นี่เอาอีกบ่
อีก
เอาตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนี้อืมเพิ่นเอาตัวนี้เอา
<laughs>
เขาจะไปปาดให้ อืม เนื้อมันหวานกรอบ
ระหว่างหก
แต่บ่หวานหลาย มันจะหวาน เวลาเรายำ คำทำอิฐจะบ่หวานมันจะเป็นกรอบๆ อืม ยังบ่ฮอดกัน กินเหรอ
กิน